เอาเลยครับ สวัสดีชาว DGrider ที่น่ารักกันทุกๆคนเลยนะครับผม CF Moto ครับ คือแบรนด์ที่กำลังสั่นสะเทือนตลาดมอเตอร์ไซค์ทั่วโลกครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น สี่ห้าศูนย์ เอส อาร์ ที่โค่นบัลลังก์ The Best Beginner Bike ที่มาแทนที่ Ninja สี่ร้อย อย่างเป็นทางการ หรือ สี่ห้าศูนย์ เอส อาร์ เอส ที่ได้ Pro Arm มาตั้งแต่ สี่ร้อยห้าสิบ ซีซี หรือ หกเจ็ดห้า เอส อาร์ อาร์ ที่เรียกได้ว่าน่าสนใจกว่า หกห้าศูนย์ อาร์ ของทาง Honda อย่างเห็นได้ชัด หรือแม้กระทั่งตัว หนึ่งพัน เอส อาร์ ดับเบิล อาร์ ที่เป็นเครื่อง วี โฟร์ โดยดีไซน์ที่เฉียบคม สเปคที่แน่นเกินราคา และสำคัญที่สุดครับ คือเทคโนโลยีที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากยุโรปเลยนะฮะ คำถามที่ค้างคาใจ biker ไทยมานานนะครับ ก็คือในเมื่อพวกเขามีโรงงานในไทย มีพันธมิตรระดับโลกอย่าง เค ที เอ็ม และรถก็พร้อมขายทั่วโลกแล้ว แล้วทำไม CF Moto ครับ ถึงยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการในตลาด BigBike ไทยเสียทีครับ การขาดหายไปครั้งนี้มีเบื้องหลังที่ซับซ้อนกว่าแค่เรื่องคุณภาพหรือราคาครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับผม ก่อนที่เราจะไปหาคำตอบครับว่าทำไมพวกเขาถึงไม่มา เราต้องเข้าใจก่อนครับว่า CF Moto ไม่ได้หายไปไหนครับ เพียงแต่การมีอยู่ยังไม่ครอบคลุมกลุ่มตลาดของมอเตอร์ไซค์ไซส์หลักเท่านั้นเองครับ การมีตัวตนอย่างเป็นทางการครับ ในตลาดรถออฟโรดครับ CF Moto เอ ที วี ยู ที วี มีตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการในไทยมานานมากแล้วครับ ซึ่งฐานการผลิตในไทยนะครับ CF Moto ครับตัดสินใจก่อตั้งโรงงานผลิตในจังหวัดระยองตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ซึ่งไม่ใช่แค่โรงงานประกอบนะครับ แต่จะเป็นการใช้ไทยเป็นฐานผลิตเพื่อส่งออกไปยังกลุ่มประเทศอาเซียนด้วยนะครับ และเพื่อรับสิทธิประโยชน์ด้านภาษีครับจาก บี โอ ไอ การลงทุนระดับนี้ครับแสดงถึงความตั้งใจที่จะอยู่ในตลาดไทยในระยะยาวนะครับ แต่ก็ด้วยบทเรียนจากอดีตครับเมื่อหลายปีก่อนมีผู้นำเข้าอิสระ หรือตัวแทนจำหน่ายขนาดเล็กเคยนำมอเตอร์ไซค์บางรุ่นเข้ามาขายแล้วครับ เช่นตระกูล เอ็น เค และ เอ็ม ที แต่การตลาดในขณะนั้นครับเป็นไปอย่างจำกัดครับ ขาดการสนับสนุนด้านอะไหล่และศูนย์บริการที่เป็นมาตรฐานครับทำให้การตลาดต้องหยุดชะงักไปครับ และนี่อาจจะเป็นบทเรียนสำคัญครับที่ทำให้การกลับมาครั้งนี้ต้องเตรียมตัวให้พร้อมกว่าเดิมครับ CF Moto ครับเป็นโรงงานผู้ผลิตและประกอบมอเตอร์ไซค์เครื่องยนต์ แอล ซี แปด ซี ครับในจีน ซึ่งหมายความว่าพวกเขามีความรู้และเข้าถึงเทคโนโลยีเครื่องยนต์ขนาดกลางของ เค ที เอ็ม ได้โดยตรงอยู่แล้วนะครับ และการถ่ายทอดเทคโนโลยีนี้นะครับทำให้รถ CF Moto รุ่นใหม่ๆครับมีคุณภาพด้านวิศวกรรมที่สูงขึ้นอย่างมากครับ เช่นเครื่องยนต์ของ แปดร้อย เอ็น เค หรือ แปดร้อย เอ็ม ที ที่ใช้พื้นฐานเดียวกันครับกับ เค ที เอ็ม เจ็ดเก้าศูนย์ Engine Platform ครับ รวมถึงงานดีไซน์จาก Kiska Design ครับ บริษัทที่ออกแบบรถให้กับ เค ที เอ็ม ครับ แต่ก็ด้วยความเสี่ยงด้านการแย่งตลาดครับ นี่คือประเด็นที่ละเอียดอ่อนที่สุดครับ หาก CF Moto นำรถสเปคสูงที่ได้เทคโนโลยี เค ที เอ็ม มาขายในราคาที่ต่ำกว่า เค ที เอ็ม มากเกินไปในตลาดเดียวกัน อย่างประเทศไทยเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เกิดการแย่งยอดขายระหว่างแบรนด์พันธมิตรขึ้นนั่นเองครับ หรือเรียกได้ว่าเปลี่ยนจากพันธมิตรให้เป็นศัตรูเลยก็ว่าได้นะครับ CF Moto ครับอาจจะกำลังรอจังหวะที่เหมาะสมที่สุดครับเพื่อวางตำแหน่งราคาและสินค้า ให้มีช่องว่างที่ชัดเจนครับ ซึ่งข้อสันนิษฐานของผมอีกข้อหนึ่งนะครับ ก็คือการที่ในไทยเราเนี่ยนะครับจะนิยมรถสกูตเตอร์หรือรถบ้านซะมากกว่านะครับ แต่ทาง CF Moto เนี่ยเรียกได้ว่ารถบ้านเนี่ยมีได้น้อยมากนะครับ ส่วนมากแล้วจะเน้นไปทางรถสปอร์ต naked หรือ adventure ซะมากกว่านะครับทำให้ CF Moto เนี่ยถ้าเข้ามาเนี่ยใช้คำว่าเสี่ยงมากๆนะครับ ด้วยภาษีนำเข้าของบ้านเราครับที่ค่อนข้างสูงครับ Zontes สามารถนำเข้ามาได้ครับ ซึ่งเขาก็นำเข้ารถสกูตเตอร์มาเป็นหลักครับ หรือเรียกได้ว่าเอารถบ้านเข้ามาขาย ให้เป็นที่นิยมทางการตลาด ซึ่งเรียกได้ว่า work มากๆนะครับ แต่ถ้า CF Moto เข้ามาเนี่ยนะครับด้วยความที่ line up สปอร์ตหรือ Naked Adventure ของเขาเนี่ยถ้าจะเอาเข้ามาเนี่ยนะครับใช้คำว่าเสี่ยงมากๆครับเพราะว่าในประเทศไทยนะครับมันไม่ได้เป็นที่นิยมขนาดนั้นนั่นเองนะครับมีการคาดว่าพวกเขาอาจจะส่ง ซี เอฟ Lite ซึ่งเป็นแบรนด์ลูกที่เน้นลดตลาดและราคาย่อมเยาเข้ามาเป็นหัวหอกในการประเดิมตลาด mass ในไทยก่อนนะครับเพื่อสร้างฐานลูกค้าและภาพลักษณ์ในเชิงบวกในวงกว้างนะครับก่อนจะตามมาด้วยรถสเปคสูงอย่าง CF Moto ในภายหลังนะครับนอกเหนือจากกลยุทธ์ภายในแล้วนะครับตลาดมอเตอร์ไซค์ไทยนั้นถือว่าเป็นสมรภูมิที่ดุเดือดที่สุดในแห่งหนึ่งของโลกเลยนะครับซึ่งมีกำแพงหลักๆที่ CF Moto ครับต้องเอาชนะให้ได้ครับความเชื่อมั่นในแบรนด์ครับแบรนด์ญี่ปุ่นอย่าง Honda Yamaha หรือ Kawasaki ครองตลาดไทยมานานมากครับมีความเชื่อมั่นสูงในเรื่องของความทนทานและที่สำคัญที่สุดครับคือราคาขายต่อหรือ Resale Value ที่แข็งแรงมากๆนั่นเองนะครับ CF Moto ครับต้องใช้เวลาในการตลาดที่หนักหน่วง เพื่อสลัดภาพจำเก่าๆของคำว่ารถจีน และสร้างความเชื่อมั่นในระยะยาวครับ บริการหลังการขายและอะไหล่ที่ผู้บริโภคไทยมีความกังวลสูงครับ ในเรื่องของปัญหาอะไหล่ที่รอนานหรือศูนย์บริการที่มีน้อยครับ การที่ CF Moto จะเข้ามาเปิดตัวอย่างเป็นทางการในไทยเนี่ยหมายความว่าพวกเขาต้องลงทุนในระบบโลจิสติกของอะไหล่ การฝึกอบรมช่างเทคนิคให้ได้มาตรฐานอย่างแท้จริงครับ การแข่งขันจากคู่แข่งจีนไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นครับ แต่ก็ยังมีคู่แข่งจากจีนและไต้หวันรายอื่นๆที่เข้ามาทำตลาดก่อนหน้าแล้ว อย่างเช่น Zontes หรือ จี พี เอ็กซ์ ที่ร่วมมือกับจีนครับ หรือ Benelli ทำให้การเข้ามาใหม่ต้องมาพร้อมกับจุดขายที่ชัดเจน และราคาที่ดึงดูดใจมากกว่านั่นเองครับ สรุปครับคือ CF Moto ไม่สามารถเข้ามาได้หากยังไม่มั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับว่าจะมี Ecosystem ที่รองรับลูกค้าได้ดีพอครับ เพราะความล้มเหลวในการเปิดตัวเพียงครั้งเดียวอาจทำลายชื่อเสียงที่สั่งสมมาทั่วโลกได้เลยนะครับ ดังนั้นครับคำตอบที่ละเอียดที่สุดสำหรับคำถามที่ว่าทำไม CF Moto ถึงยังไม่มาขายในไทยครับ คือพวกเขาไม่ได้ไม่มาครับ แต่กำลังรอจังหวะทางกลยุทธ์ที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ เป็นการรอคอยที่เชื่อมโยงกับพันธมิตรระดับโลกอย่าง เค ที เอ็ม ครับ การเตรียมความพร้อมด้านบริการหลังการขายและการวางตำแหน่งราคาที่ไม่ให้เกิดความขัดแย้งในการตลาด แต่ด้วยข่าวคราวที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงโรงงานที่พร้อมเดินเครื่องในไทย การกลับมาของ CF Moto ด้วยตัวแทนจำหน่ายที่เป็นทางการอย่างเต็มรูปแบบ จึงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพียงแต่เป็นเรื่องของเมื่อไหร่ และจะมาด้วยรถรุ่นไหนเป็นหัวหอกนั่นเองครับคุณคิดว่า CF Moto จะสามารถสู้กับเจ้าตลาดญี่ปุ่นได้หรือไม่ครับ และรุ่นไหนที่คุณอยากให้เข้ามาขายในไทยก่อน คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารมอเตอร์ไซค์ครั้งต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ